สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ้นะคะ เจ๊เอ๋ก็มาส่งมอบรถยนต์นะคะ คันใหม่ให้กับพี่กบนั่นเองนะคะ ก็คันนี้พี่กบมีความตั้งใจมากเลยนะคะ เป็นผู้ชายที่แสนดีมากๆ หาไม่ได้แล้วจริงๆบอกเลย ก็พี่กบวันที่มาจองรถนะคะ พี่กบแอบกระซิบเจ๊ว่าผมจะซื้อเซอร์ไพรส์แฟน เอกก็ว่าแล้วทำไมลูกค้ามาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่กบบอกว่าอยากซื้อให้แฟนตอนปีใหม่ อยากจะพาแฟนขับรถใหม่ป้ายแดงกลับบ้านที่บุรีรัมย์และก็โคราชนะคะ ตัวพี่กบเองเป็นคนบุรีรัมย์นั่นเอง ส่วนภรรยาจะอยู่ที่โคราชนะคะ ก็วันนี้นะคะเจ๊เอ๋ก็ทำตามความฝันให้กับพี่กบแล้วนะคะ ร่วมเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนพี่กบด้วยนะคะ แฟนพี่กบปลื้มตันใจมากเลยนะคะ แต่ว่ารถคันนี้พี่กบบอกว่าไม่ต้องแต่งอะไรเลย ผมไม่ชอบชอบแบบเดิมๆนะคะ ชอบสมรรถนะเดิม ไม่ได้ไม่ไม่อยากจะดัดแปลงอะไรกับตัวรถ เพราะว่าตัวรถอ่ะมีสมรรถนะที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็สวยโดดเด่นอยู่แล้ว ไม่อยากแต่งชอบเรียบๆแบบนี้นะคะ เจ๊ก็จัดการให้เนาะ ก็เจ๊ก็ขออวยพรนะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะนำพาแต่ความสุขและความปลอดภัยให้กับพี่กบนะคะ ขอให้พี่กบขับขี่ปลอดภัยนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะคะ ก็ให้เดินทางกลับบ้านถึงโคราชและบุรีรัมย์ถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ บ๊ายบายจ้า
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด